บ่ไกลโพดบ่
บ่จักพอดีเลยแหละ
จ้าสวัสดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องว่าสุขทุกคนเด้อ
สบายดีพี่น้อง
วันนี้บ๊อบบี้สิมาให้ปีใหม่ตำกระปุ่นให้กินเนาะมื้อนี้เป็น
โซซิมือวะ
แม่โทษที่มือเป็นจังไดคือบ่าอยากกินตำกระปุ่น
อยากก็ อยากแห้งเนาะมื้อนี้
มื้อนี้ฝนตกเนาะ
คิดอยากสม
บ่มีได้เฮ็ดบ่
เผ็ดๆเนาะ
เอาเผ็ดๆป้าดที่เนาะ เบิ่งเพิ่นสิตำให้กินป้าดที่เนาะโอ้เห็นอยู่บ่ได้ป้า
บ่ได้เผ็ดแต่ว่าซั่นนี้
ป้าเครื่องโคกเลยนะ เอาตำ ใส่พริก
เอาตำ เดี๋ยวขอสิเป็นคนปรุงตำน้ำกันซะ
ตำน้ำกันเนาะ
ตำน้ำกัน
กระปุ้นสิกินเบิดอยู่บ่เด้
สามเกาะเนาะบอมสามเกาะเกาะละ4,000 กีบ สามสี่
อันนี้ก็12
12 12,000กับประมาณอยู่เกือบเกือบ50 บาท ประมาณ40 กว่าบาท40 กว่า บ่เผ็ดโพดติบอมเนาะ
ฝนก็เงียบๆอยู่แล้วนี่ ว่าจะไปซื้อข้าว
ไปอยู่เขา
จักมื้อวะ มันฮอดแต่ดูแล้ว เป็นหยังจ้ามันนี่บ่จ้าบักพริกบ่ จ้าบักพริกเนาะ ตามไหนคือบ่ พ่อทำ
ตายพักเลย
มันเป็นหยัง
คันข้อ
เอาบ่ได้กินน้ำบ่จ้า
กินข้าวลืมกินน้ำบ่วะ
พ่อแล้วบ่ห้องเต็ม น้ำขึ้นอยู่บ่ขอบ่ทันเห็นจังซี่
อืม
โอ้ย
<laughs> บาปอะไรนะพี่น้อง น้ำบ่ขึ้นบันได
มันเคาะ
อืม
ใส่
ใส่
น้ำตาล
เอาว่าใส่แป้งนัวจ้ะ
เป็นนัวน้ำตาลจักอัน
น้ำตาลซีเพราะว่า
เป็นนัวสาม
เราต้องปรุงรส <laughs> ตามว่ามา
เอา นี่
ตาย
หนึ่ง สองสามอันนี้
บาด
น่ากินน่ากิน
อ่ะบาดตั้งหน้าเสร็จเลยสิได้แต่บ่มีบักเด่นเนาะบักเด่นมือน่ะขอยใส่ต้มไก่จะเบิด
ใส่ว่าบุกเกลือ
บ่ใส่บ่ใส่บ่เป็นแนว มาเฮาคือสิน้ำได้เนาะ
น้ำลายแล้วใช่ได้บ่ตัวนี้
บ่เผาบ่เผา
เฮ็ดแซ่บๆได้ยินข่าวว่าตำแซ่บแล้วเดี๋ยวนี้
แทนที่บ๊อบบี้ได้แต่ก่อนมีแต่บ๊อบบี้เนาะตามแสบเนาะ
ตะกี้บ๊อบยังก็บ๊อบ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 เดี๋ยวนี้ข้อยบ่ได้เฮ็ดเนาะ
เดี๋ยวนี้เพิ่นอันนี้เดี๋ยวนี้คอยตำแสบนี่พี่น้องเขาก็เลยตำเองซะเดี๋ยวนี้
ไปพัฒนาสิ ไปพัฒนา
คอย พัฒนาขึ้น
หน้าหาหกหน่วยพ่ออยู่บ่
เออ ใส่ พอ ใส่ปลาแหลกเนาะปลาแหลกนี่คือสิบ่พอแล้วคือสิใส่ปุกนั่นนำ
ใส่เบิดน้ำ
ใส่มันอันนี้เด้ จักจองวะมันอันนี้เฮาลายเนาะพี่น้อง สองจอนสองจอนใส่
บ่ว่าอยากของนะสักพี
บ่ว่าอยากทองปานใดคันโหด
ดาดาดาย่าไป
เหนียวยาเลย
นุ่งนุ่งนุ่งเขา
นุ่งทรงนุ่งทรง
ของน้ำ
นุ่งแต่ก็ไปแกะอยู่ในดิเฮ้ย
ไปไปไปสิบ้างไว้นี่
เอาลูกไปไหมจะบังไป
เออ
ไปแก่ของน้ำ
หน้าลูกเลยนะ
ใส่บักนาวลงด้วยน้ำปลา ซอง
ใส่คลิปบ่เนี่ย
กินแต่กับ กินแต่กับปุดเนาะ
กินแต่ตามข้าวปุ้นเนาะสมที่พวกเข้ามากิน
มันจะแตะมันจะ
ตำปลาหมอกปลาหมึกคนหาซื้อยัง
อะไร
เห็นได้เนาะ
บ่เห็นดอก
เห็นย้อนตัดอะไร ดื้อ สบายดีพี่น้องสบายดีสบายดีเด้อ
ดีบ้างหันอ้นสบายดีเบิ้ง
ดีแน่ล่ะ
เอาสบายดีหนู
ดี
เอางามเอางาม
เออ
งามงามงาม
สบายดีบ้างงามหนูเอาสบายดีแม่สิพาเห็นสบายดีเอาสบายดีบ้าง
น่า
เอ้ย ดี
เป็นยังไงบ่
ใส่เปลือกมันนำแน่ก็ได้เด้อ
มันก็จะออกจากพวกกันละ
ใช่ไหม ไปนุ่งส่งเลยจ้อยไปนุ่งส่ง
มันเป็น
ส่งให้ลูกก่อน
บ่พ่อว่าจะซื้อนะ
ฮะ
ย่างย่าง
พออยู่ดอก เดี๋ยวขอสิมนิดนึงโอ้ขอสิเอาบ่วงอันนั้นมาสิ
ป้า บังหน้าบอกได้ได้จะไหนบาสิบ่พอ
อย่าพาใส่เบิดได้ปะสมผดอ่ะ
สมโพธิกับกินสมมันบาน
พอก่อนพอก่อน เฮาขับปุ่นเฮาลายแน่เนาะพี่น้องมื้อนี้เฮาได้ใส่เครื่องปรุงลาย
กระปุ่นเหซื้อมาเป็นสอบสุดนะ นอนแล้วฮะก็ตื่นบางบ่ายโมงเนี่ย เอาออกที่นะกระสอบ มันพ่อไปแดกวะ
อืม เฮาตำต้องนัวปลาแดกได้จังสิแซ่บข้าวปุ้น นัวจนเข้มเนาะพี่น้องคันปีใหม่ตำ <laughs> นัวจนเข้ม บ๊อบบี้หันนัวนัวจนหวาน
แม่ว่าไม่เคยหมักหวานแต่ยังว่าหมักเข้ม ว่าบ้าง
ตัวนี้เป็นเบาหวานตัวนี้เป็นโรคไต
หมักใจก็หวานตัวให้ตายไว้
จากแหละ สิบ่ จากไหนโอ้หรอวะ
พอดี พอดีแต่ว่าเขาเพื่อนใส่กระโปรงกระปุกเนี่ย
ใช่ค่ะ
โหแสบเลย สองสาวตำกระปุก
มักนาวมักนาว
เพราะไอ้ปีมันบานเหรอ
มันหวานนะก็ใส่มักนาว มันสม เพราะว่าเป็นยังเขาสิใส่เครื่องปรุงลายเนาะพี่น้องพี่ข้าวปุ้นมันลายสามเกาะพอดีโดดเต็มโขกบอกเลย
12,000เนาะ จักบาท
ประมาณ40กว่าๆ40 บาท40กว่า50
อืมอืม
โอ้ย40กว่า50เอ้ยขออภัยเด้อพี่น้องปีใหม่บ่าวพิษ30 บาท
เงินบาทขึ้นเลยจ้ะ
เงินบาทขึ้นปีใหม่บ่าวพิษเนาะพี่น้อง12,000กับประมาณ30 บาทเด้อพี่น้องเด้อ เกือบ30 บาท บ่าวพิษเด้อบาท40 บาท
อืม
ใหญ่
ป้าจิโต
บ่ไปเอามาถ่ายไป
โอ้โห ป้าจิโต
ก็เฮาสิใส่เป็นนัวปลาแดกหลายเพราะว่านี่แหละพี่น้อง
เต็มโคกเลยเนาะ
ข้าวปุ้นเฮามันหลายเนาะ เขา
คนดีๆตามเสเอ็ด
ว่าสิเอาเผ็ดบ่เผ็ดส่ำใด
อืม ป้าจิโต เครื่องปรุงมันยังอยู่รุมพู พอตามมาพริกหมุนโพด
หมุนว่ายังแซ่บ
อืม
มันแดกได้ ในกล่องยังแบบสีสันแบบว่ายังขาวเนาะตัวจริงหันหน้าตาแดงแดงเลยพี่น้อง
ขาวเนาะ เพิ่นตำแซ่บแต่ว่าได้ยินข่าวว่า
เดี๋ยวนี้ตำแซ่บเนาะพี่น้อง ได้สูตรบ๊อบบี้เนาะใส่เป็นนวลลาย
ขอใช้สามจองสามบ่วง สามบ่วง
บอกไปโทษ ถั่วอยู่ว่าซิมไหม ซิมเบิ่ง
เจ๊มึงปี
ขออภัยเนาะใส่มือ จาง
ปลาแดกปลาแดก
จางไหนก็บ่พอบางนาวเพราะว่า เครื่องปรุงเขามันมันได้เห็นไหมเนาะพี่น้อง
เอาอยู่บ่บังหน้าเอานี้
เดี๋ยวเดินเขาจับมานะ
เอา นั่นไปเลยจ้าจ้ะ
ปกติเนี่ยก็บอก
นับมา
เขาจะยังกินข้าวบ่ เห็นหัวเห็นหางอยู่บ่โด
เห็น
บอกว่าเอาผ้าตาใหญ่มาใส่ผัก
แต่ว่าเอ้ย
จะมีหางน้ำบ่
หืม
บ่ว่าปีใหม่ ปีใหม่ว่าเห็นหัวเห็นหางอยู่บ่
นับไป นับเบิ้ง
แจ้งอยู่บ่เด่นเนาะ
กูจะกิน
แจ้ง
แจ้งเนาะ
อุ้ยบ่วงก็บ่มา
บ่ไปทางได้พอ
มืออันนี้สุดนี่ก็แต่มือ
มืออะไรบ้างแหละ จะได้มีหกเด่น
สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง
กลมเอา
เส้นจะแข็งจักหน่อยเนาะ
ตีดอกเถียนมาซุก
ตอนนี้หมอค่ะคือจังหวะแล้วแบบเอามาใส่น้ำเย็นแข็งขึ้นมาคือ
ลูกก็กินบ่
เห็นมาใส่ถึง
ข้ากินข้าว ข้าได้คลิปคือกัน
แต่แกนมากินบ่
ร้อยหามือ
หนาวหนาวหนาว
หัวเรือบ่พออัน
น้าปีกคอยความหมูเลย
เค็มเนาะ บ่เค็มบ่
แค่หนักนะ
เดี๋ยวนะโอเคไปเนาะ
เข้าไปซิ เสื่อมสิ้นคือจะมาบ่เค็มมากินไหม นัวๆเด้อ
แม่กูบอกมึงแล้ว
มีพ่อกิน
หนาวเป็น
บ่ค่อยเอาบอกไปไปกิน
มีตัวมันอ่อนอีกแล้ว
หาดูดิเด้อรถกินเด้อดิ ใจเย็นกู
ฝนตกพี่น้องเอ้ย
พายุเขาเนาะ
ลม
ลมเนาะ
นี่นะแซ่บแซ่บ ใหญ่
เมื่ออันนี้
พี่น้อง
มาเด้อพี่น้อง
เอามาใส่เลยยังไง
แซ่บๆพี่น้อง
มีเบิร์ดจูบอจะบ้า
บ่
โอ้ยจอยทำประกันมาเบิร์ด
หลายคน
นี่ข้าเจ้ากินน้ำได้น้ำเหนียวนะคะ
อีแม่ท่าน โดย
อ้ำขึ้นมานำด้วย
พอดีมันจะยุบ
พอพอ
เปียกแล้ว
อีพ่อไอ้พ่อ
ยุ่มให้ลูก
อยู่ดมคนแล้ว
มันมีมักบกเนาะ
กินมาได้กินมาได้โอ๊ย
มักบกแซ่บ
ผักบก
เอาอ่ะ
โอ้ปกติเน่าบ่มีเนาะ
อ่า
เฮ้ย โม
ผังยิบใส่ โอ้ยุบอะไรวะเนี่ย
อย่าขึ้นบ่ นิวได้ทาสติ๊กให้โอน
เจ้าแม่
ใบมันจะหอมตัว
ไปคืน มันจะกิน
อันกินไปเนาะอันเนาะ
มันไม่ค่อยกินใบนะ
ได้หรอก
คิว
ใครบอกซุกว่าสิกิน
เขาคือ
ใบกวาง พ่อเหรอปะ
เนี่ย เดี๋ยวสิให้ซุกสันซุกใส่บวงใส่หยัง
ขอไปจับพิษจะสบาย สบายดีพี่น้อง แซ่บอยู่บ่เด้
นี่น้อยบอกกินบ่
เป็นบ่สุก
จะเห็นจะแพงเนาะ
เออลืมเปิดเดดังเนี่ยจะได้ยังไม่
ให้อีเมล
โอ้ยดงไก่มีบ้าของใส่ไก่มีอยู่ค่ะ ของบ่ค่ะ
เออจ้ะ
เลื่อนแล้ว
พูดนะอยู่ตอนดอกเสียนนะ เดี๋ยวจะนับไป
แล้วนี้จะไปบ่
เออถ้าอีมีมันอาบน้ำ
โอนเอามาน่ะฮะ
จะมีได้มาแล้วสิยากมากอยู่นะบ้าน
นิ้วไปเอิ้นแม่อันน่ะไปมากิน
เออแม่อีพุทธมากินไปละ
ว้าว
จะไปน้ำกันบ่
ต้มเดียวเลยเรามาแม่จะไปถือเอียง
ครับมาติ
ยานแห้ง
อย่าเนี่ย
เขาบอกไม่เอิญดอกนะ
ใส่สองพัน
ยานไปบ้า
เดินไปอะ
แม่เอียนะอีพุทธ
แม่ก็พูดน่ะ
แล้วก็ไปน้ำบ่
ไปน้ำกัน
ที่ซาเด็กน้ำกัน ป้าที่เราซาเด็กตัวนี้มือเป็นมือนะ
จะไป
ไปบางมอง
กับเขาหัวเลย
เด้งไปทาง
พอไปมุก
ไปหาไปอะ
ไปดอก
เดี๋ยวเลยบอก เราไปมุกใส่มุกทำไมเออนะใส่เห็ดมุกทำไม
เออแม่อีพุทธไปด่าไป
ก็ไปบอล
จะเงินกันต้องเอาก่อน
สาดเก็บเนาะจ่อยมึงเก็บได้หนี
ปีมาเก็บได้หลายเออ
ล้างของน้ำเดินอ่ะ
มันจะเป็นยัง
นวลได้
เนื้อได้
เนาะ
เบิ่งว่าเขาสิเอิ้นไปดี
ไปเอิญโหลดกระปุ่นแห้งบ่นี่
ปีหลวกบอซุก
ปีหลวกแข้งบด
ขุนแข็ง ก็แบบแช่น้ำกินดิบ
สาดมากเนาะขนาดอีกินเก็บไปได้
ประมาณ
กูแสบคอกู
อาจสิไปน้ำกันนะ
สิกินแกงหน่อไม้ครับแสบได้นี่
แกงแล้วบ้างครับ
เออมุกนะ
มุกกับมุกนี่กระเพาะเท่าแกงปะไหน
ว่าสิกินมุกนี่ยักแล้วเลยดิเออต้มนะจนจืดเลยนะ
ไหวเออ
เล็กหน่อยช่วงนี้เด้เขาเก็บมา
ไม่แม่เราลังไผ่
คืนไป
มันสอมันสน
มาเขาก็จะเขาก่อนนะบัด
เมื่อแกเครื่อง
มาให้นอนกับบ่นอน
มันนอนแต่ผุนผัว10 นาที
สิเอาใส่อู้บาด
บ่มัน
มันบ่ได้นอนได้จังมันสอ
ได้ปาน สบายดีเบิ้ง
สบายดีนะลูก
ตอนเขาเปิดกล่องทำอีสบายดีนะคะ
สบายดีพี่น้องก่อน เอาสบายดีก่อน
สบายดีเบิ้ง มา
ยิ้มหวานก่อนยิ้มหวานก่อน
เห็นไหม
สบายดีแม่ลูกแม่บ่ให้กินได้
ปา
เห็นบ่ปีมัน เออได้อยู่ในเพื่อน
แล้วว่าจังไร แล้วสิมาอยู่บ่
เออ เถื่อมันสิงวเลย
เตือนถึงหัวที่เบิดก่อน
พูดแล้วกัน
น้ำเกาะผู้ใดเด้อบ่เบิดจังนะ
เอาปุ่นอันนี้บ่นี่
คุณแหง คุณแหงตัวคุณแข็ง
ป้าเอิญป้าเบิ้ง
แม่เบิ่งจน
ป้าเบิ้ง
แต่ก็แข้งขี้ดีอยู่นี่บ่นำพอดี
จังไหนคือจังมาเบิ่งในหมอคือจะมาอ้อนอ่อน
กินมากเอาจบ
บอกเขาก็บ่ได้มา
สิเบิดอยู่บ่เด้
แก่ปานนี้ดอก
มากิน
ไปดอกไม้ไปสู่
นางติ เป็นงัวเบิดหาบ่วงพุ่นไม่หาน่ะ
แข็งเกเด
จนยำกุดๆจังนี่
กินแดงยังท้อง
พี่บ่อยากแกล้งไหมใช่เนาะ
นิดกับพ่อ
พอขืนมันเหนียว
เฮ้ยมาเนี่ย
เอาบ่อดเอาอีหยังไป
โอ้ยฉันเป็นนาวเนาะเฮ้ย
กะคู่
หนาว
นาวเนาะสู
บ่หนาว
มานาแล้วนุ่งเสือขันยาว
โอ้ยมันอาบน้ำหนูท่านอาบ
เดี๋ยวแดงเลยแล้วว่ะ
เดี๋ยวแดงเฮ้ย
ได้เลย
หนาว
บ้านบ้านยังเดี๋ยวแดงคือกัน
คืนนี้นั่งเบิดตอนเด็กจึงได้อาบน้ำเนาะ
เจ้าไปยืนแข่งคนมึงมองน้ำเดือดกับแห้ง
ก่อนชอบ
เดี๋ยวก็ยอดด้วย
เดี๋ยวได้ว่าเพื่อจะสิได้เตือนแล้ว
เขาว่าล่ำได้บ่
น้ำเหลืองเขากระลำแข่งคนเนาะ
คนโต๊ะซ้ำหนึ่งเขาก็ล่ำเชย โต๊ะซ้ำหนึ่งค่ะ
เขา
ก็ปอดเปิดเชยแต่อีตน
ไปอีตุนเขาเนาะ
เขาจะเอาบ่
ยืน
เขาจะมาบ่
แม่กระจ้างแต่ว่า
บ่